หลังจาก ควายออกมาแล้วครับพี่น้องครับแข็งแรงแล้ว เหลือน้องควายครับพี่น้องครับที่มาเป็นอาหารอันโอชะ สุดยอดอาหารอีสานของ พี่น้องบ้านเฮาครับพี่น้องครับนั่นคือน้องวัวน้องควายนี่คือน้องควายครับพี่น้องครับน้องควาย เฮาต้องเอาน้ำครับ น้ำใส่เกลือ สองกรัมครับ ให้มันกิน กินไปแล้วหนึ่งกะคุครับนี่คู่ที่สองกินไปแล้วเครื่องหนึ่งครับ จากนั้นเอาเฟื่องครับพี่น้องครับ เอาเฟื่องเอาเฟื่องหรือว่าฟาง ฟางแห้ง ให้มันกินครับเพื่อจะได้เพิ่มกำลัง นะครับ เพิ่มกำลังจากน้อยบ่เกิน สามสิบนาที ก็จะได้ เอาน่องครับ ไปล่างไปต้มครับพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดบ่เฝ้า มันก็สิกินน่องครับ กินกลับไปเป็นพลังงาน ในร่างกายมันต่อครับพี่น้องครับเพราะว่าสารอาหารในน่อง ควายนี่หลายครับพี่น้องครับนะครับ ทางแผนกเตรียมผักอีเลือดกับเตรียมครับ <laughs> ผักอีตู นะครับ พวกผักหอมผักหยังครับพี่น้องครับ อ๋อมน้องวัวหรือว่าต้มน้องวัวซอยจุจิ้มแก้วครับ สุดท้ายครับพี่น้องครับเฮาก็ได้น้องแล้วครับพี่น้องครับโอ้ยทายบ่ทัน อ่าหาเนี่ยไปตรงนะครับ นี่ไปตรงครับ อ่า ตรงครับ เพิ่งตกเพิ่งตรง เพิ่งแลนครับพี่น้องครับอืม นี่ครับนี่ครับโอ้ย นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ เอาไปล่างวันนี้ไปล่าง ไปลงหม้อต้ม ครับพี่น้อง นี่ไอ้ายมันครับนี่น้องมันครับนี่ไอ้ายนี่น้อง กินเฟี้ยงต่อไปเดี๋ยวเขาห้องมันต่อไปเด้อ นะครับ ผมแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้องครับ เจ้าแม่ธรณีกับปงเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า นี่ครับ ผ้าหวาน ให้เจ้าแม่ธรณีครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้เสร็จสับสมบูรณ์ครับ ไปต้มน้องงัวกันน้องกล้วยกันต่อครับพี่น้องครับ หลงอยู่เรื่อยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณแม่กุหลาบครับกำลังสี มาล่าง ล้างน้อง ล้างน้องล้างน้อง อาหารอันโอชะของชาวอีสานครับ อ่อมน้องควาย งวดก้อนนี้ได้ควายดอนครับ ทีมงานพี่น้องมายำกันเลย ครับ อ้อมเขาเอากินพากันปวดแข้งปวดขาเซี่ยวซะอืม อาจสี ถาดผู้ยิ่งครับไม่ค่อยถือกันครับ น้องควายดอน ตอนนี้ควายดำครับควายดำ ควายดำครับ สะอาดสะอ้านดีครับเพราะว่าตรงเอาอยู่ อยู่ดากมันเอาผู้ตรงเอา ถ้าไม่ตกใส่ขี้ดินพี่น้องเอ้ยหัดกะหัดมัน กินไข่สา ไข่สากับอันนี้ยังก่อนไหมเส้นไหม ห้ากล้วยครับห้ากล้วย ไข่ไข่สาสู้มาแล้วไง ไหน นี่ครับ ไข่สาอย่างนี้ดิ นี่ไข่สาครับนี่ไข่สา นี่คือไข่สา มันเอา น้ำน่องมันครับวิตามินไหลเทลงต้นไม้ จอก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  ส่วนสมุนไพร ของอยู่ของกินเพียบครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ เอาน่องควายครับพี่น้องครับ พัก ตะไคร้ ทุบดีๆครับพี่น้องครับ ใส่เกลือในจักน้อย นะครับข้างเตาครับพี่น้องครับให้มันเปื่อยมัน เดือดเพื่อที่มาซอย ออมหรือว่ายัดใส่ตู้เย็น ฝากพี่ฝากน้องเป็นอันเสร็จพิธีครับพี่น้องครับ สุดท้ายคือเอาเข้าปากครับพี่น้องครับ